สวัสดีครับ มาอยู่กับช่องหมอวัววันธรรมดาชาวนาวันหยุดครับคลิปนี้ครับ เป็นคลิปมาตลาดงัวครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งราคางัวนำกันนะครับ หลังจากที่บ่ได้เฮ็ดคลิปมา นานนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้พามาเบิ่งอีกครับ มาตลาดงัวเลยครับ เรื่องครับงัวครับ หลังจากที่สหกรณ์โพนยางคำปิดขุนงัวนะครับ ก็ ราคางัวค่อนข้างจะ ถูกลงหลายนะครับ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งราคาว่าแต่ละตัวราคาแบบใดนะครับ มาครับงัวลายขนาดครับ 24บอเล่นี่ลุง โอ้ย 24,000ปิดคุณล่ะ นี่ครับตัวนี้24,000ครับ ชาโรเล่เลือด 62.5 ครับตัวนี้งามครับ โอ้มีงัวเลือก ลายครับนี่ครับตัวเมียครับ แม่แดงนี่เท่าไรลุง แม่แดงนี่ครับ ตัวนี้ได้สักแม่กันนี่ดิ ฮะ <laughs> มาเบิ่งงัวครับ <laughs> โอ้ นี่ครับตลาดงัวครับตลาดงัวบ้านโคกลายครับเปิดใหม่ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศนะครับ สำหรับคนที่เลี้ยงงัวช่วงนี้ก็ ปิดการขุนแล้วนะครับทยอยงัวที่อายุหลายๆของสหกรณ์โพนยางคำลงก่อนนะครับผม ก็ประมาณ3 เดือนครับปิดขุนสหกรณ์โพนยางคำครับเริ่มอีกทีนึงก็ เดือนมีนานะครับจะเปิดขุนใหม่อีกนะครับ ให้พี่น้องเกษตรกร อดใจรอนะครับสำหรับสมาชิกสหกรณ์โพนยางคำครับผม เดี๋ยวผมพาเบิ่งบรรยากาศรอบๆครับผม ตลาดงัวครับ ตัวใด
เขาลงตัวเดียวเลยดอก
ตัวใดครับพ่อใหญ่18
สบบี้ได้มื้อหน้าเอางัวไปแลกกับหมูอยู่บ้านให้เต็มคอกอัด มึงนี่วะ มาทางออกแล้วมาแล้วฆ่าได้บาทนี่บ่ได้สั่งได้บาทนี่ โอ้ย
คือบุญยงว่ามันจบ
บ้านจบตายว่ามันเต็มตู้
รถ คือบุญยงว่ามันจบ
บรรยากาศคึกคักครับ
กินโกโก้นี่
สำหรับ ตลาดงัวมื้อแรกครับ หลายปานใดครับ คนยองๆ น้อยๆ 9,000 คนยองโพดเนาะ <laughs> 9,000 ตัวนี้ 24,000 พาเบิ่งบรรยากาศครับ ตลาดวัวบ้านโคกลายครับ เปิดใหม่นะครับ ผมมีฟาร์มอยู่ใกล้ก็เลยถือโอกาสมาเบิ่งราคางัวนะครับ ก็ถือว่าพอฟังครับ เนื่องด้วยปัจจัยการปิดขุนงัวของโพนยางคำนะครับ เฮ็ดให้ราคางัวเฮาค่อนข้างจะขยับลงครับ สำหรับงัวสายพันธุ์ชาโลเล่ หรือว่างัวคอเลยบ้านเฮานะครับ เบิ่งความคึกคื้นครับ ส่วนมากก็จะมีแต่พ่อค้ากับพ่อค้านะครับ คนซื้อบ่ค่อยมีนะครับ เพราะว่าถ้าพ่อค้ากับพ่อค้าเขาจะมีวิธีการซื้อนำกันเองนะครับ ถ้าเป็นคนไทยอื่นมาหรือว่าคนต้องการซื้องัวมาเองนี่ก็อาจจะว่าง่ายๆ คืออาจจะบ่ทันเล่ห์เหลี่ยมของพ่อค้าปานใดนะครับ ก็ต้องมีการผ่านคนกลาง คนที่รู้จักกับพ่อค้าในฮ้อยงัวนะครับ ก็ไปหาซื้อมาให้นะครับ ส่วนมากจะเป็นวิธีการนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นคนที่บ่มีความรู้ด้านงัว แต่มีเงินอยากได้งัว ก็บางทีอาจจะเสียเปรียบกับพ่อค้าได้นะครับ ต้องมีพ่อค้าคนกลางนะครับ เป็นคนที่สนิทนะครับ ทำการซื้อแล้วก็เอาไปส่งให้นะครับ โดยบอกสเปคว่าต้องการแบบนั้นแบบนี้นะครับ ก็จะเลือกไปให้นะครับ เห็นงัวด่างตัวนี้ครับ งามครับ หลายปานใดสีด่างๆ นี่ ว่า
นี่หูไว้เลย
เฮ้
นี่หูไว้เบิดเลย
อ๋อ งามนะสีมันเนาะ
ซึ่งหูเหลืองนี่ ไปแล้ว
หูเหลืองนี่ไปแล้วว่าหูเหลืองนี่
ตัวนั้นตัวนี้
อ๋อ ที่เขามีเหลืองๆ ว่าเวท ที่นี่เหลืองๆ นะคือเขาเอาแล้วเนาะ โอ้ก็งามขนาดงัวดัง
แม่นี่บ่ยังว่าอยู่
เนาะ ลายบ่ได้เนาะราคาเนาะพี่
20ปลายแล้ว
เนื้อมันได้ดีเนาะ มันสีมันงามอะนะอย่างเนาะ
เอ้แม่มัน
ตัวใดครับ
แม่ลูก
ตัวนี้แม่บ่ ครับผมครับ ส่วนผมอยู่ในนี้
ว่า
เออ
ได้ไปทำงานก็ได้มาชม
ครับ คำได้งัวกระจูงไปเลย <laughs> งัวลายขนาดนะครับเนาะ เอามาจากตัวลุงหรือมาเบิ่งเอามาจากตัวเลย
เอามาสองตัว
ครับ
ละงัวนั่นเนาะดอก งัวอ้วนมันนี่ขายง่ายเพิ่นแล้ว
ราคาเท่าใดสับหมดนี่ลุง
อันใจ
สีขาวๆนี่
ก็บ่แพงแล้ว
หมื่นปลายนี่บ่ลุง
ปลายนิดหน่อยนะ
อืม
14,500
ญาติเบ็ดไป 11,400 สองตัวนะ รูป100
ตัวนี้สองใบบ่
สามตัวใด
ทางเอามาป้าอ้อยแกมา3 4
เฮ็ดได้แล้วนี่ก็ได้
เฮ็ดสามใบบ่
เออเฮ็ดสามใบ
ตัวนึงมันคือรวมเดียวกับตัวนั้น
เออรวมเดียวก็ได้รวมเฮ็ดใบเดียวสามตัวก็ได้
โอ้มีหูเหลืองนี่ละ
ราคามันนะรวม
ใส่หูเหลืองนี่ราคาแล้ว ตัวนี้ลายปานใดผู้ใหญ่เขาขายเนาะครับหูเหลือง โอ้มันอ้วนดีเนาะแม่นี่เท่าไหร่เนาะแม่นี่เนาะ
แม่นี่23เขาขายกัน
อืม
23 200
ยังไม่ได้กิน
ฮะเออ11,400โคมดำนั่นล่ะ
ราคาพอฟังครับ ส่วนมากจะมีงัวบามัน การตกลงราคากันแล้ว วันนี้ก็ เป็นบรรยากาศนะครับของตลาดงัวบ้านโคกลายนัดแรกครับ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหมอวัววันธรรมดาชาวนาวันหยุดด้วยนะครับผมพยายามจะให้ถึง 1,000 Subscribe นะครับในปีนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้ครับฝากกด ไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ